อย่างไรเนี่ย
อยู่ใต้ช่องฟิตป้าเอาใส่ช่องฟิตไว้ให้แน่ อยากให้มันเสียซั่นดอก
เขาให้หลายอยู่เลยนะ30 บาทเนาะ
ถุงละ50
มันสารเขาไม่ได้นะหรอกแต่ ออกมาก็น้อยใส่ไหม
อืม
ยืมใส่ยัก200ได้นะ นี่ว่า
ข้อยเหลืออยู่500จ่ายนั่นได้ปะ
200เนี่ยฮะแต่ของมาติดเขา
ไปจ่ายค่าเรียนพิเศษบักหมู่500แค่มันบ่มีจังซั่นแหม
ขายเขาเขาก็บอกกับข่อยข่อยก็บ่ยอมเลยให้เจ้าข่อยให้แล้วข่อยเรียกใส่หลาย แล้วไปหายืมเขาว่าบ่มีเจ้าไปหาใส่ให้เจ้ายังยากกัน
ฮะ จะว่าหยังนะ
ให้ข่อยไปหาใส่ให้เจ้าข่อยบ่กล้าไปยืมเพิ่นพุ่น
แค่น่ะ
อีแม่น เขาบอกให้ยายแปรสักหาหกมื้อก็เด้อยายเถอะเออเออข่อยบ่ยากหรอกจ้ะ ข่อยบ่มีอีหลียายเถอะโอ้หลายใจหลายเถอะ
มันบัดโคกพงาตายอีกนี่
เห็นไหม
มาโซอินแดงเผามื้อนี้
อะไรก่อน
โซอินแดง
นั่นเด้ ถ้าเกิดเขามาเก็บค่าศพก็สิบ่มีเงินให้เขา ลูกสวมบางครั้งข่อยเอาน้ำมันยายพันธุ์ว่าไปค้นหาในกระตาข่อยเหลืออยู่10 บาท มันบ่มี10 บาทสักเลย เดี๋ยวมันเสียมันเหม็น แค่บาทหนึ่งยืมเงินน่าจะ500
ผู้ใด
โอ้ย มึงอย่ามายืมเงินกูต่อเดี๋ยวนี้กูบ่มีดอกถ้ากู
ผู้ใด โอ้
บ่มีดอก
เจ้าเห็นเพิ่นโพสต์อันนั้นไป
บอกเขาเลยสิเสียนเขา
โอ้ย พลทหารแม่คือจะเมื่อยคักเนาะโอ้ย
เออ เออเออเออ
ข่อยอยากหากออก
ไปยืดตอนแบบว่า
ข่อยอยากหากออก
เออ นั่นล่ะมันสิได้เงินเหรอเด้
เชื่อบ่ เดี๋ยวก่อนให้ไลน์สักคนเขาจะมาก่อน
เออ
ไล่ข่อยไล่เสร็จก็จะ20 นาทีค่ะ
มันสินั่นล่ะเด้ มันสิเขียนด่ามันเนาะ มาชวนไปเขาชวนไป
โอ้จะไปเถอะอีหยัง
โอ้ยผู้ใดว่าเขาจะไปอย่างยางยางคนแม่นยางบ่ยางเขาก็ไปเรื่องยางผู้ใดเขาจะไป
ที่ทำที่เขาว่าเจ้าของ
เออเขาจะเลี้ยงไปหยัง
ไปนะเจ้าได้ซื้อกินนี้ข่อยจะบอกให้
บ่ไปมันชวนไปบ่ไปเลย
ไปเห็นแล้วจังเอารถข่อยไปเอาให้ลูกข่อยให้ลูกข่อยโอนเงินให้ลูกข่อยกินข่อยจะจับหัวมองนี่แหละ
อืม ไปบ่ได้ดอกข่อยยังบอกเขาอยู่สิย่างยากสิย่างนำเฮือนกูก็ย่างยาก
แม่ลุงข่อยนั่งตรงนี้ยุ่งแต่ข่อยไปปูไปสองสามตุ้มไม่มา เออมากหลายเนาะดีนี่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะมากินน้ำกันเด้อจ้าสวัสดี